สวัสดีนะครับ สวัสดีไปยังทีมงานนะครับลาวซิ่ง สวัสดีจิมมี่ครับ
ที่แหละเขาเริ่ม บอกคือ
วันนี้มาถอนมันพ่อน้องสกาย ตามจริงมันต้องได้หลายกว่าขออากาโอ้ขออ้ามเลยเนาะ เนี่ยมันยาวกว่าเด้เอาเบิ้ง หนึ่ง สอง นี่จะเต็มแล้ว
สวย
นั่นรถช่างจอย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเกือบคว่ำแล้วนะ
หัวมัน
ราคามันเหลือบลงแล้วเพราะถอนหมดแล้วนี่
ลงกว่านี้ก่อน
บอก สองไรตัวนี้
วัดดูของข่อยเบิ่ง
โบ้คือกันว่ามีเน็ต แต่ข้อการนี่ฮอดแท้สองไร เสียงอะไรก็มานี่ก็ไล่หนึ่งแล้วนี่เสียงรอจอยนี่ที่ดอก นี่ใกล้จะเต็มแล้ว เพราะมันได้2 ต่อ 2เด้อสามคันมันจังสิหมดเด้อ
โอ้ย สองสั้นดอกมันบ่หลาย มันบ่งามมันบ่งาม มันจะแล้วนี่งิกนี่
โอ้อันนี้มันเขาแม่นมึงของมึงงามอยู่ดิ
เห็นบ่นี่มันใบหงิกบ่มีตัวดีเลยนี่ ทิ่มหมด
อยู่กับอาทีร้อย อาทีร้อยหลวมๆ ดันเดินคันตะปื้อแท้ไปนี่นี่ เออนั่งคันนี่แหละไปนั่งคันเจ้าของมันนี่แหละไป
เดี๋ยวไปนั่งคัน
ไปดันเนินนั่นดิ
ว่างเดี๋ยวไปปล่อยไว้เก่าไหน
<laughs> เส้นยังบ่ทันเศร้าอยู่ได้ท่าน
น้ำมันเจียวกินได้อีก
อันนี้ รถช่างจ่อยครับ เสร็จไปแล้วได้สองงานแล้วนี่ สวยจัดครับนี่ ยังไม่ได้รีวิวเลยนะนี่ ไปหาร้านมาลงมาเสร็จรีวิวก่อนเนาะ ช่างจ่อย120ร้อยสายาไหม ฮะ หาแต่กรอบดิ เอ้า จวบวิดหมด หมดไม่หมด เมิดเบิดก่อน หนุมานคุกฝุ่นโอ้โห โอ้ มองไม่เห็นแล้วครับ PM 5.0 ครับ พอก่อนพอก่อนพอก่อน โอ้ เอกเอกเอก สายโยกสายโยก ท่อลงพื้นเป็นเหตุนะครับ ไปโอ้โอ้โอ้ แรงจัดสัมผัสได้ครับ ร้อยหลวมครับ ถึงจะหลวมแต่ก็แรง ดูช่างจอยออกไล่ครับ ไหวไหม โอ้ลมกระเติมมาอ่อนนะมุมมับมุมมับเลย มาดูช่างจ่อยจะเอารถออกยังไงโอ้ยมาช้านี่โกงโกงยางลงเลย <laughs> ติดต้นยางนะครับเอาแบบนี้เลยง่ายดี นี่ ไอ้กระเด้อหูเห็ดเนาะ หมดธรรมดาดีว่าเลย โอ้ย ก็มอนแห้งน้ำ คันนี้ประมาณ 21อันนั้นประมาณ2